สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับรีวิวมติชน หน้าหนึ่งกันนะครับ ขอบคุณมติชนครับวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ครับผม ครับก็ พาดหัวข่าวใหญ่นะครับชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคใหม่นะครับร่วมชูพิธานายกลุ้น ประชาธิปัตย์โหวตหนุนนะครับก้าวไกลแก้เกมสวมุ้งสองลุงป่วน เพื่อไทยขอรอบคอบ MOU หึง หัวหน้าก้าวไกลควบบัวแก้วเพื่อไทยกระทรวงเศรษฐกิจประชาชาติยึดเก้าอี้ยุติธรรมสองลุง ประเมินวุฒิหนุนพิธาไม่เกิน 20 เสียงส่งซิกสวในสังกัดงดโหวตนายก จัดตั้งรัฐบาลสอวุ่น พรรคร่วมอึดอัด MOU ก้าวไกลผูกมัดเกินไป วันดันกฎหมายนิรโทษถูกมองเอื้อทักษิณชูศักดิ์แน่ เน้นเนื้อหาหลักการก่อนนโยบายนะครับ ติวเข้มอันนี้ติวเข้มนะครับ นายพิธา ลิ้มเจิรญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยแกนนำพรรคติวเข้ม ให้กับผู้สมัครสสและผู้ไม่ได้รับเลือกตั้งรวม500คนโดยขอให้ไปขอบคุณประชาชนและเริ่มงานได้ทันทีโดยไม่ต้องรอกกต.รับรองผลที่สนาม กอล์ฟพัฒนาสปอร์ต รีสอร์ทอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้นะครับ ส่องปรากฏการณ์ส้มฟีเวอร์ล้มบ้านใหญ่บิ๊กเนมทบ.ทำ ข้อเสนอแนะรัฐบาลใหม่เพิ่มทุนนักศึกษาต่อปริญญาโทเอก ดึงคนเก่งต่างประเทศช่วยมหาลัยไทยนะครับทปอ. เสนอรัฐบาลใหม่หนุนงานวิจัยมหาลัยตอบโจทย์พัฒนาประเทศจัดงบประมาณมากขึ้น เพิ่มทุนนักศึกษาเรียนต่อป.โทเอกดึงคนจากต่างประเทศทำงานร่วมกัน ภาพด้านล่างครับ13 ปี พฤษภาคม 253 ครับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยอดีตแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือนปช.นางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตรักษาการประธานนปช.และนายแพทย์เหวง โตจิราการอดีตแกนนำนปช.ร่วมงานรำลึก13 ปีเมษา พฤษภา53 ที่แยกราชประสงค์ เมื่อวานนี้นะครับ ประธานหอการค้าหวั่นตั้งรัฐบาลช้างบ 67 ลากยาว ภาวะรอ มีนาคมปีหน้าถึงจะได้ใช้ขอก้าวไกล4ข้อย้ำลดค่าไฟ ฟื้นเศรษฐกิจชุมชนอัปเกรดดิจิตอลลุ้นทีมเศรษฐกิจรุ่นใหม่ผนึกเก๋า สอท.สภาอุตสาหกรรมยันกังวลค่าแรงขอถกก่อนปรับขึ้น วันต่างชาติมาลงทุนไทยธุรกิจท่องเที่ยวอยากได้รัฐมนตรีรู้จริง ห่วงตั้งรัฐบาลช้ากระทบเศรษฐกิจปตท.คาดค่าไฟปลายปีถูกลง อันนี้ขอบคุณนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพร้อมด้วยแกนนำพรรคลงพบปะแม่ค้าพ่อค้า รวมถึงประชาชนที่ ให้การสนับสนุนพรรคที่ตลาดละลายทรัพย์ย่านสีลมนะครับ อันนี้ก้าวแรกพิธาตั้งรัฐบาลก้าวไกลนะครับ ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุดคณะกรรมการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านนะครับ แล้วก็มี MOU ร่าง MOU ร่วมกันแต่ละพรรคพิจารณา MOU เสนอกลับไปที่พรรคก้าวไกล 21 พฤษภาคมแถลงรายละเอียด MOU 22 พฤษภาคม กับการพิจารณา MOU 1 วาระที่แต่ละพรรคเห็น ด้วยกันทั้งหมด 2 วาระที่แต่ละพรรคเห็นด้วย แต่วิธีการอาจแตกต่างต้องปรับปรุง 3 วาระที่แต่ละพรรคเห็นต่างกันนะครับ ญาติเหยื่อพฤษภา 53 นะครับจี้รื้อฟื้นคดีเอาผิดตัวการล้อมป่าประชาชนที่ดาเหวงเต้นรำลึกเหตุการณ์ 13 ปีสลายชุมนุม ญาติเหยื่อ สลายชุมนุมปี 53 ทำบุญที่วัดปทุมวนารามอุทิศส่วนกุศล ผู้เสียชีวิตอ่านแถลงการเรียกร้องรัฐบาลใหม่ต้องลงนาม ICC เอาคนผิดไปขึ้นศาล ยุติการ พ้นผิดลอยนวลผบ.ตร.กำชับปฏิบัติเคร่งครัดพรบอุ้มหายออกกฎฉุกเฉินใช้มือถือบันทึกภาพไปก่อน จับคุมตัวต้องแจ้งอัยการฝ่ายปกครองบิ๊กเด่นถกกำชับตำรวจปฏิบัติตามพรบอุ้มหายเคร่งครัดจัดหา เครื่องบันทึกภาพเสียงออกกฎฉุกเฉินใช้โทรศัพท์ก่อนต้องโหลดภาพเสียงลงคอม คุมตัวแจ้งอส.ปกครองนะครับ ไม่ลืมไม่ลืมขอบคุณทุกคะแนนเสียง 52,549 คะแนนไม่ลืม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสส น่านเขต 2นายแพทย์พลเทพสุนทโรเลขาพรรคกทมและนายชูมั่นจีนาแปงเลขาภาคเหนือ แห่ขึ้นรถขอบคุณไม่ลืมทุกคะแนนเสียงที่กาเป็นผู้แทนโดยเริ่มจากอำเภอแม่จริมสันติสุขเวียงสานาน้อย สิ้นสุดที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับโอ้โหหลายอำเภอเหมือนกันนะ บุกรวบนายอำเภอคาห้องทำงานคดีเรียกเก็บสวยบ่อนไก่ชนส่งปปช.เชื่อเจ้าตัวปฏิเสธ ตำรวจบุกรวบในอำเภอแม่วงอันนี้ที่นครสวรรค์นะครับห้องทำงานข้อหารีดสวยบ่อนไก่เจ้าตัวปฏิเสธส่งต่อให้ปปช.เชื่อ อันนี้เด่นในฉบับ MOU รัฐบาลก้าวไกลล็อกขั้วผูกมัดการเมืองสายธารต้นคิด ยิ้มเยอยุทธจักร เหล่งหู้ชงสูงสุดคืนสู่สามัญนิวโนตเพื่อไทยรอส้มหล่นหรือเปล่านะครับกันวีสืบแสง ไม่เชื่อสันติภาพจากปลายกระบอกปืนนะครับ นี่คือหน้าหนึ่งมติชนนะครับขอบคุณมติชนนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ วันเสาร์ 20 พฤษภาคม 2566 ครับสวัสดีครับ